สวัสดีค่ะ พี่ nungnu baicha ค่ะ เห็นหน้าพี่วันนี้มีของมาแจกแล้วค่ะ วันนี้มาแจกอะไรให้เหรอคะ วันนี้พี่มาแจก BB ให้ค่ะ เป็น BB ของเกาหลีนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นยี่ห้อ Ten New ค่ะ Magic Secret BB ตัวนี้ ขนาด 45 มิลลิลิตรนะคะ เป็นของนำเข้าจากเกาหลีค่ะ นี่ หน้าตาแบบนี้ แบบนี้นะคะ พี่มีมาแจกให้ 2 รางวัลนะคะ ก็มันจะเป็นBB สำหรับคนที่ไม่ชอบความหนามากๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ชอบผิวที่ขาวเวอร์ค่ะ คือเขาจะสีเข้มนิดนึงสำหรับพี่นะ แล้วก็สว่างขึ้นนิดนึงเนี่ย ดูจากสีเห็นไหมคะ สีจะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็พอเกลี่ยไปเนี่ย ก็คือสว่างขึ้น ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะบางเบา ถามว่าปกปิด ดีไหม สำหรับพี่เนี่ย ใครที่เป็นริ้วรอยแบบ โชกโชนอ่ะ ก็ยังไม่ work นะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากแต่งหน้าบางๆ อย่างสมมุติว่าเป็นเด็ก นักเรียนนะคะ เด็กนักเรียนสมัยนี้แต่งหน้าหรือยังมัธยม น่าจะแต่งแล้วเนาะ อาจจะแบบชอบความบางเบาแบบจับไม่ได้แบบผิวฉันสวยแต่กำเนิดนะอะไรเงี้ย คือเกิดมาผิวฉันดีเลยอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่ไม่ทราบค่ะ พอดีว่าน้องเขาส่งมาให้แล้วก็เขาอยากจะมาให้พี่ช่วยแจกให้2รางวัล พี่ก็เลยรับมาให้เพราะว่าอยากให้เด็กๆได้ของกันนะคะ แต่ว่าคือเท่าที่พี่เทสเนี่ย คือเขาไม่เหนียวหนึ่งละ แล้วก็ค่อนข้างบางเบา แล้วก็ จะทำให้ผิวสว่างขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าขาวขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะคือมีกันแดดด้วย SPF 36 PA บวกบวกนะคะ สำหรับเด็กๆที่งบไม่ได้เยอะมากก็อาจจะทาตัวนี้ ทารองพื้นไปโรงเรียนทีเดียวจบ ก็คืออาจจะไม่ต้องเพิ่มกันแดดก็ได้ แต่สำหรับส่วนตัวพี่เนี่ยต่อให้ BB หรือว่ารองพื้นอะไรที่เขียนว่าผสมกันแดดแล้วตัวพี่ก็ยังใช้อยู่นะคะ ทากันแดดเพิ่มเสมอ ก็อีกเรื่องนึงค่ะ วันปีใหม่เขาดาวน้องๆอาจจะหลายๆคนได้เจอพี่ที่วัดมณีนะคะ ก็ได้เขาดาวร่วมกัน แล้วก็น้องๆมาทักแล้วก็มาขอถ่ายรูปด้วยก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่มีน้องๆจำได้นะคะ แล้วก็มาขอถ่ายรูปด้วยแหละ เยอะมากช่วงปีใหม่เดินที่โลตัสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ ดีใจค่ะที่น้องๆมาทักนะคะ แล้วก็อ๋อลืมบอกกติกาไปว่าจะแจกของกติกานะคะ พี่แจกให้สำหรับ1นะคะ คนที่ติดตามพี่นะคะใน Socialcam นี้อยู่นะคะ แล้วก็กดไลค์แล้วก็รีโพสต์คลิปนี้ให้พี่นะคะ แล้วก็ช่วยบอกเหตุผลให้พี่หน่อยว่าทำไมถึงอยากได้ BB นี่นะคะ พี่จะแจกให้2รางวัลนะคะ ส่วน คำถามที่ว่าซื้อที่ไหนเดี๋ยวรอให้เจ้าของเขามาตอบใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ ราคาเท่าไหร่ก็รอเจ้าของมาตอบนะคะ ก็สำหรับพี่พี่ว่าก็โอเคระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันไม่เหนียวแล้วก็ไม่มีน้ำมันนะคะ น่าจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบ แต่งหน้าแล้วมันเยอะๆอะค่ะ โอเคค่ะ ยังไงพี่วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ